โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลทหารปืนใหญ่ปล่อยขบวนรถยนต์บรรทุกน้ำช่วยเหลือประชาชนตามโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี 2568 พลตรีวรการ หุนตระกูล ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ค่ายสุริกิจจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี 2568 พร้อมปล่อยขบวนรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตร และ 10,000 ลิตรจำนวน 8 คัน รถยนต์บรรทุกขนาดกลางจำนวน 2 คัน พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาจากกองร้อยช่วยเหลือประชาชนของหน่วยจำนวน 80 นายในนามศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลทหารปืนใหญ่ออกเดินทางจากลานอเนกประสงค์สนามกีฬากองพลทหารปืนใหญ่ค่ายสิริกิติ์จังหวัดลพบุรีเพื่อลงพื้นที่ปฏิบัติงานให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยที่กำลังประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคเนื่องจากเข้าสู่ฤดูแล้งบางพื้นที่ฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานาน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวได้มีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคและบริโภคเพียงพอในช่วงฤดูแล้งตามที่ผู้บัญชาการทหารบกดำริให้ทุกหน่วยดำเนินการเตรียมความพร้อมด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อมช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีและเต็มขีดความสามารถตามนโยบายของกองทัพบกและหากประชาชนได้รับความเดือดร้อนสามารถประสานขอความช่วยเหลือกับหน่วยงานทหารในพื้นที่อีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากคุณสมชายเกตฉายสำนักข่าวททบ 5 ลพบุรี มิสเตอร์โทนี่รายงาน
สนับสนุนข่าวโดยบริษัทมโหฬารเบเกอร์และไอคาวาน่าคาเฟ่ร้านรุ่งรัศมีโลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.